صباح النصر قد أقبل، وصوت القهر قد أدبر، وديني لم يعود هملا، ونفسي لم تعود أصغر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมสกู๊ปนี้นะครับเกี่ยวกับ สำหรับการเลือกคู่ครองของอิสลามมันจะต้องเริ่มไปตั้งแต่พื้นฐานทางด้านหลักการศรัทธาไม่ใช่ว่าฝ่ายชายนี่มีความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับที่เพี้ยนไปจากหลักคำสอนของอิสลามฝ่ายหญิงนี่เชื่อไปอีกอย่างหนึ่งเลยแหวกแนวไปเลยทีนี้เมื่อเป็นอย่างเนี้ยเมื่อคุยเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้เพราะหลักความเชื่อเนี่ยมันแตกต่างกันตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
อิสลามให้เราเลือกมุสลิมะมาเป็นภรรยาโดยการเลือกที่ศาสนาของนางไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของนางไม่ใช่บรรดาความสวยงามของนางไม่ใช่อย่างอื่นเราจะเป็นบุคคลซึ่งมีคุณภาพอย่างเดียวคนเดียวมันก็ไม่ใช่เป้าหมายของอิสลามจำเป็นอย่างยิ่งกระบวนการที่จะขาดไม่ได้สำหรับมุสลิมทุกคนที่จะต้องทำการละหมาดอิสติคอเราะห์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรึกษากับอัลเลาะห์ในเรื่องที่จะคัดสรรคู่ครองซึ่งจะเป็นผู้หญิงที่กำหนดชะตากรรมกำหนดรูปแบบกำหนดอนาคตของประชาชาติของครอบครัวเพราะฉะนั้นผู้หญิงเป็นสิ่งที่มีค่ามากในกระบวนการคัดสรร
ก็อย่างแรกเราก็ต้องเลือกที่ศาสนานะครับซึ่งนั่นเป็นคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่แล้วที่เราจะต้องเลือกสตรีจากดูที่เรื่องของหลักการศาสนาเป็นเกณฑ์ทุกวันนี้เราเห็นอยู่แล้วปัญหาในสังคมเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ใช้ศาสนามาเป็นเกณฑ์ในตัวชี้วัดสามีปกครองภรรยาไม่ได้ภรรยามีอิสระในตัวเองสูงภรรยาไม่คุมฮิญาบสามีเตือนไม่ได้ภรรยาอยากจะดูละครซึ่งมันไร้สาระสามีเตือนไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาครับ
เราไม่ได้มีจุดประสงค์ในการแต่งงานเพื่อให้ลูกเราเป็นดาราถ้าเกิดเรามีอุดมการณ์ในการแต่งงานเพื่อให้ลูกเราเป็นดาราอยากให้ลูกเราเป็นนักร้องเราก็ไปหาภรรยาเสียงดีเราไปหาภรรยาหน้าตาสวยงามแต่อิสลามไม่ต้องการอย่างนั้นครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องคัดสรรบุคคลซึ่งดำรงอยู่ในหลักการกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีไม่มีแนวทางอื่นไม่มีช้อยอื่นไม่มีทางเลือกอื่นใดๆทั้งสิ้นนอกจากแนวทางที่เราจะต้องดำรงไว้ซึ่งกุรอานและหะดีษ
โอเคเขาเข้าใจกุรอานเขาเข้าใจหะดีษเหมือนกับที่สลัฟเข้าใจเราจะต้องไปเจาะที่ว่าเขาปฏิบัติมาแค่ไหนในที่นี้แยกไปอีกเรื่องฟัรดูเนี่ยเขาบกพร่องหรือไม่สองเรื่องที่เป็นสุนัตเขาทำบ้างหรือเปล่าถ้าทำบ้างทิ้งบ้างอันนี้ไม่ซีเรียสอะไรนะครับแต่ถ้าว่าไม่ทำเลยนี่เพราะอะไรเกียจค้านหรือเปล่าเพราะคนที่ถ้าไม่ทำสิ่งที่เป็นสุนัตเลยมันบ่งถึงว่าอาจจะมีความช่วยไม่จริงใจสักเท่าไหร่นะเพราะสิ่งที่เป็นสิ่งที่เสริมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่วัดความจริงใจได้ถ้าไม่บังคับดูสิจะทำหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องหาข้อมูลทั้งสองฝ่าย
ชีวิตแต่ถ้าเราเลือกบนพื้นฐานของคนที่รู้ในเรื่องของหลักการศาสนาด้วยกันเนี่ยนะครับแน่นอนครับเราเองก็ย่อมมีข้อผิดพลาดเขาเองก็ย่อมมีข้อผิดพลาดแล้วเราเอาข้อผิดพลาดนั้นมาแก้ไขกันบนแนวทางศาสนา
ประเด็นข้อขัดแย้งทางเรื่องทางโลกภรรยาอยากจะให้สามีเป็นอย่างนั้นสามีก็อยากจะให้ภรรยาเป็นอย่างนี้ตามความต้องการของตัวเองเนี่ยเราก็ต้องมานั่งนึกกันด้วยว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะให้คนอื่นเป็นเหมือนกับเราต้องการเสมอไปเพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องทางโลกถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำแล้วมันไม่เกิดผลเสียอันร้ายแรงเราก็ต้องปล่อยไปบ้างเพราะถ้าว่ามัวมานั่งจับผิดจุกจิกกันในเรื่องทางโลกเนี่ยชีวิตจะไม่มีความสุขชีวประวัติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราจะพบเลยว่าจะไม่จู้จี้จุกจิกอะไรมากเลยแต่ถ้าเรื่องศาสนาท่านศาสดามุฮัมมัดจะเอาจริงเอาจังมากถ้าใครมาทำสิ่งที่ผิดต่อหลักการจะเกิดอาการโกรธอย่างมากแต่ถ้าว่าชายอาหรับมาดึงคอเสื้อท่านศาสดามุฮัมมัดไม่ได้เกิดอาการโกรธไม่เกิดอาการจะเอาเป็นเอาตายล้างแค้นเลยเพราะฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้นเราเนี่ยก็จะต้องเลียนแบบนะครับซุนนะห์วิถีทางแนวทางของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะให้ชีวิตคู่เนี่ยราบรื่นไปจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยก็คือเพื่อที่ตัวเราเนี่ยและก็ลูกหลานของเราที่จะมีมาในอนาคตเนี่ยจะได้เป็นคอยรออุมมะเป็นประชาชาติที่ดีดังที่กุรอานได้กล่าวเอาไว้นะครับกุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริยัตลินนาสพวกเจ้าเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดที่อุบัติออกมาจากมนุษย์ทั้งหลายดีในด้านไหนก็คือตะมูรูนบินมารุฟใช้กันให้ทำความดีว่าตั้นเฮานะอานิลมุนกัรและห้ามไม่ให้ทำความชั่วใช้ให้ทำความดีเราไม่สามารถที่จะให้ทำความดีได้ถ้าตัวเรายังเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นไอ้ความชั่วความดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเราจะเติบโตมากับสิ่งนั้นถ้าเรารักเราชอบทำดีมาตั้งแต่เด็กเนี่ยอนาคตเนี่ยเราก็จะเคยชินอยู่กับสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ง่ายได้ที่เราจะทำสิ่งนั้น
เพื่อที่จะลูกของเราที่กำเนิดออกมาเนี่ยเป็นลูกที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับสังคม
เพื่อที่จะแพร่ขยายอิสลามต่อเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะว่าหลายพื้นที่หลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจอิสลามอย่างดีพอนะครับจนกระทั่งบางคนเนี่ยไม่รู้จักอิสลามเลยแต่เป็นศัตรูอิสลามก็มีและบางคนเนี่ยเป็นมุสลิมมีชื่อในทะเบียนบ้านเป็นอิสลามแต่ไม่เข้าใจอิสลามก็มีนั่นคือหน้าที่นั่นคืองานที่พวกเราทุกคนต้องทำครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการผลิตบุคลากรเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะนำสังคมสันติสุขกลับมาบนโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งครับ